ปากกาของอีพ่ออ้วนลงเลงนะครับ คำเว้าวาจาใด กิริยาท่าทางของนักแสดงทุกๆ คนนะครับ ที่บ่ถืกหูบ่เข้าตาพี่น้อง ขอกราบประทานอภัย บ่เว้าหลายใหญ่ห่างเนาะ ให้นางเอกตลอดกาลลำเฮาตะลุวัน ลำลองลำลาให้อีแม่นะครับ แล้วก็สิได้เต้ยยาวๆ ส่งทางพี่น้องครับ
ลูกเด้อ
ไปลามาไหว้เนาะ ตามธรรมเนียมหมอลำหมู่
ลำลองลำลาสิได้เต้ยแล้วก็สิได้เดินทางไปวัฒนนครสระแก้วคุณพี่น้อง โอ้ย สมควรแล้ว สิสั่งลา สมควรแล้ว สิสั่งลา โอ้ย โอ้ย ลั่นนะ นาฬิกากายตี 5 เป็นเวลาแจ้งสว่าง แจ้งมานี่หานลำหานกะสิห่าง ละเด้อเมื่อจะไม่มา ฝูงกาเอี้ยงสิไว้ก่อน ออกหาเหีย ละนางนี่ว่าเหลือใจแต่สิพลัดพรากอาย ไทยสู่ผู้นั่งฟัง ยังก็ยังนั่นพอคิดว่ายาเป็นทุกข์เด้อพี่เด้อ อุกกะอุกทนเอา เพราะว่าบุญอีนางน้อย เพียงแต่พลอยมาเห็นหน้า เห็นตาเอ้ย ตาเอ้ย กะใครอยู่ เห็นเจ้าสร้างแกงหู เห็นความหูแลบลิ้น เห็นเจ้าฟ้าแม่เปียงทางน้องกะอุ่นใจ ละคุณเดียว หาน้องอดบ่ได้กะสิแล่นเมือนำ อย่าใจดำเด้อทาย เด้อทาย อย่านายแน่เด้อจังอือ ให้นางไปนอนซ้อนคืนเดียวก็บ่ว่า โอ้ยเด้น้อเจ้าผู้บ่ดอกว่า ขอลาแล้วสิตาวเมือ ลาเด้อทุกซ้ำเสือน้อยใหญ่ ไทยมีก่อน เบิ่งลงวน ผ่านพาดพาดเดียวทิวไม่ บางตะวันมันก็ฉายแสงขึ้นถึงเวลาแจ้งสว่าง ผู้ละสร้างก็น้อย ข้าไฟเศร้าดอกเก่าลง แล่นก้อนเมฆคงสิลับเหลี่ยมบังลม อยากน้อยนี้ เสียงทงโดมมันยากกู ปัญญาผู้สิลั่นกองแทนกอง ละนางหาน้องงามมา มาเหลือใจแด่น้องเก้าน้องสิไกลห่าง พวกคุณพ่อคุณแม่ ผู้นั่งนำอยู่รอบข้างขอลาแล้วผู้สุคน ขอลาเด้อพวกแม่ตู้ ขอลาเด้อพวกแม่โซน ผู้มานั่งฟังลำ มาในงานของบุญ เพิ่นนั่งนำออดจนแจ้ง จนว่าแสงทอพ้นแก่ไข่พุ่มไก่กุ้ง ลาเด้อพวกพ่อลุง ลาเด้อพวกแม่ป้า ขอให้จำเจตนาของซุมน้อยผู้ซอยงาน หาเจ้ากลับตะบ้านกะนิ่งนำหลานแม่เด้ออีแม่เด้อ หามีงานมีการได้คิดถึงหมอลำบาง หาจะทำกุศลสร้างเอาซุมนางนี่ไปซอย งานเล็กๆ งานน้อยๆ ไปทั่วนั่นพอกิน พวกลูกหลานหนึ่งรุ่งทิวาอำนวยศิลป์ ขอมอบกายถวายศีล ขอเป็นลูกเป็นหลานพ่อเจ้างานก็คือกันและศรัทธาคนจ้าง มาฟังนำอยู่ทั้งทางก็คือกันน้ออีหลี ขอเป็นลูกร่วมบ้าน ขอเป็นหลานร่วมทอง ขอเป็นน้องร่วมไส้ ขอเป็นไผร่วมบ้าน อย่าลืมเด้อสิสั่งความ บุญลูกหลายยังค่อยได้มารวมได้มาร่วมกองกุศล ขอลาทุกทุกคน ย่ายายสายเสือ ละนางขอลาเมือบ้านนี้ไปลำ งานอื่นยินลาสั่งพวกพี่น้อง สิไกลแล้ว สัวสิเห็นก็มีเวร โอ้ย ลั่นนะ
เช้านี้ลูกหลานรุ่งทิวาอำนวยศิลป์ครับ ขอกราบนมัสการขอบพระคุณพระเดชพระคุณท่านหลวงพ่อเจ้าอาวาสครับ พระภิกษุสามเณรทุกรูป ขอบบุญขอบคุณพี่น้องหนองครก พี่น้องเมืองศรีสะเกษที่ให้ความฮักความแพงนะครับ มื้อแลงอย่าลืมมาเป็นแรงเชียร์แรงใจกับไอเดียเด้อนะครับ แล้วก็วันที่ 16 เป็นหน้าที่ของทีมงานทางอีพ่อปฐมบันเทิงศิลป์นะครับ อีพ่อดาบสอนนะครับ มื้อนี้ลูกหลานเดินทางไกลจักหน่อยนะครับ 300 กว่ากิโล สิขออนุญาตเต้ยลาพี่น้องนะครับ ลากะบ่ลาซื่อๆ ดอกพี่น้องครับ แสงตะเวนพวงจากลูกหลานหนึ่งรุ่งทิวาสิลาเจ้าพ่อกับแม่ ลาคุณพ่อลาคุณแม่ มีงานหยังไงซอยเอิ้นเอาหลานน้อยมาซอยงาน เต้ยยาวๆ ให้พี่น้องได้ม่วนในช่วงเช้าครับ